สวัสดีครับผม อันนี้ก็มาลุยต่อ ช่วงที่สองนะครับผม อันนี้เราเริ่มเคลียร์ ตัวของ ต้นไผ่ทองออกแล้วนะครับผม อันนี้มันเป็นเจ้า KUBOTA นะครับผม Kx เก้าหนึ่ง ขีดสาม super series X นะครับผมตัวนี้ครับ สภาพรถก็ตามกาลเวลานะครับผม พื้นเนี่ย จะขุดจะลงแบบอันนั้นไม่ได้ปะ ได้ไหม เออเคลียร์พวกกี้เราย่องทีไอ้เกะกะไม่ อันนี้เป็น หลานชายของเอ็ดมินเองนะครับผม ต้องต้องยอเขาหน่อยว่าเขาขับเป็นนะครับผม ทั้งรถดำทั้งแมคโครนะครับ เนื่องจากเคยฝึกมาตั้งแต่เด็กครับก็เลย เป็นคนที่ ชอบเรื่องพวกนี้ครับผมแต่ถ้าเรื่องเรียนก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เรื่องทำงานก็จะขยันแต่ว่าไม่รู้ว่าโตไปจะเป็นยังไงครับ ก็ช่วงนี้ก็ลุยๆกันกับรถแมคโครไปก่อนครับ โอ้ ได้ไหมได้ได้ได้ โอ้ลึกมากครับ โอ้โห เราต้องค่อยๆขุดออกนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นแผงใหญ่นะครับ ตอนแรกผมใช้ ตัว สารเคมีที่กำจัด ต้นไผ่นะครับผม แต่ก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่ามันขึ้นมาอีก ตรงนี้ต้องเจอ KUBOTA ซะแล้วงานนี้ครับ จึงจะเอาอยู่ อืม หักแค่อันเดียว นั้นเป็นโรง โรงเพาะเห็ดผมนะครับผม <laughs> แต่ไม่ได้ผล ขุดออกยากเหมือนกันนะครับผมงานเนี้ย เนาะไม่ต้องขุดลึกๆหน่อยนึงอ่ะ เมื่อกี้เพื่อเมื่อกี้เพื่อเหรอ ต้องขุดลึกๆลงอ่ะ เพราะว่ามันอยู่แผงเสมอกันอ่ะมันยากได้ โอ้ยนะ <laughs> ขาดหมดเลย เดี๋ยวนะ ได้ไหม โอ้ยเนาะ มันจะ ได้ เดี๋ยว โอ เค ออกได้แล้ว ยากเหมือนกันนะครับผม มารอลุ้นกันนะครับผม ในคลิปหน้านะครับผมโอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผม ทำเป็น เป็นตอนเป็นตอนนะครับผมครับผมครับสวัสดีครับผม